ก่อนนี้ ในตำราสำหรับเด็กนักเรียน มีวิชาหน้าที่พลเมือง นักเรียนทุกคนต้องเรียนรู้หน้าที่ต่อบ้านเมือง ซึ่งเป็นเสมือนบ้านที่สองของเรา และเราทุกคนเป็นสมาชิกของบ้านนี้ สิ่งใดๆที่เรากระทำ จะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เลวก็กระทบต่อบ้านนี้ ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีพูดกับคนอเมริกันว่า เพื่อนร่วมชาติของข้าพเจ้า อย่าถามว่าประเทศสหรัฐอเมริกาทำอะไรให้ท่านได้ แต่จงถามว่าท่านทำอะไรให้ประเทศอเมริกาได้ ถ้าเราทุกคน ตั้งหน้าตั้งตาเอาเปรียบประเทศอันเป็นที่รักของเรา ชาติของเราจะอยู่ได้อย่างผาสุกและยั่งยืนได้อย่างไร เยาวชนหญิงคนหนึ่งเขียนถึงผู้ว่ารัฐของเขา ท่านผู้ว่าคะ หนูต้องขอโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำในเวลาเป็นเด็ก ด้วยความไม่รู้หนูส่งจดหมายด้วยสแตมป์ที่ใช้แล้ว2 ครั้ง วันนี้หนูขอชดเชยความผิดด้วยการส่งสแตมป์มา3 ดวงค่ะ ถ้ามโนธรรมของเรา เที่ยงตรง เหมือนของเยาวชนคนนี้ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะน่าอยู่สักเพียงใดสักเพียงใด พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng